Rafale ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1980 โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่เครื่องบินหลายรุ่นในกองทัพฝรั่งเศส ซึ่งเดิมใช้งานเครื่องบินที่จำกัดภารกิจไว้เฉพาะด้านเช่น Mirage F1 หรือ Super Étendard โดย Rafale ได้รับการออกแบบให้สามารถใช้งานได้จากทั้งฐานบินบนบกและเรือบรรทุกเครื่องบินถือเป็นเครื่องบินที่รวมเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับประสบการณ์ด้านการออกแบบที่เชี่ยวชาญของ Dassault เทคโนโลยีล้ำสมัย Rafale มาพร้อมกับเทคโนโลยีเรดาร์ AESA Active Electronically Scanned Array ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมาย พร้อมกันอีก ทั้งยังมีระบบป้องกันตัวเองแบบ Spectre ที่สามารถรบกวน หรือหลีกเลี่ยงระบบเรดาร์ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถพกพาอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ เช่นขีปนาวุธ Meteor และอาวุธโจมตีภาคพื้นดินแบบนำวิถีทำให้ Rafale มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้ทุกรูปแบบอย่างไร้ขีดจำกัด สมรรถนะในการรบ เครื่องบิน Rafale ใช้เครื่องยนต์คู่แบบ Snecma M88 ที่ให้แรงขับสูง และตอบสนองต่อการควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยมทำความเร็วได้มากกว่า 1 8 มักสามารถบินในระดับความสูง และมุมโจมตีที่หลากหลาย ช่วยเพิ่มโอกาสรอดในการรบอีก ทั้งยังสามารถเติมน้ำมันกลางอากาศทำให้มีระยะปฏิบัติการที่ยาวไกลขึ้นหลายเท่า ความสำเร็จในระดับโลก Rafale ได้รับความสนใจจากนานาประเทศ โดยมีหลายประเทศที่จะซื้อเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บ ให้กับกองทัพอากาศของตนเช่น อินเดียกาตาร์อียิปต์ และกรีซความสำเร็จนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความน่าเชื่อถือความทันสมัย และความสามารถในการปรับตัวของ Rafale ต่อสนามรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบัน